เริ่มต้นบ้านสวนใช้งบเท่าไหร่ หลังนี้งบเต็มที่ไม่เกิน 300,000 แต่อยากได้ถูกกว่านั้นตู้คอนเทนเนอร์หลัก 60,000 ก็สามารถวางได้ อยากได้รั้วคาวบอย feel ฟาร์มก็หลักร้อย แต่ถ้าอยากได้เป็นแบบ feel บ้านก็หลักพัน งบนิดหน่อยก็สามารถทำรั้วได้แล้ว อันเนี้ยบอกเลยถูกมากใช้โคตรคุ้ม 7,500 ก็สามารถมาวางหน้าที่ดินคุณได้แล้ว ลงต้นไม้ต้นละหลักร้อย ก็สามารถสูงได้ถึง 4 เมตร มีงบดีๆ หลักร้อยก็เป็นเจ้าของต้นไม้ต้นใหญ่ได้แล้ว แผ่นพื้นเนี่ยป้องกันดินเลอะรองเท้า ถูกมากๆ บอกเลยว่าแผ่นละ 50-60 บาทก็วางได้ครบแล้ว 380 บาท พร้อมฟรีต้นไม้มาให้กับที่ดิน ก็นอนสบายสบาย สร้างห้องน้ำไว้ใกล้ๆ งบ 80,000 ก็ได้ห้องน้ำเต็มที่อย่างนี้เลย รวมๆแล้วหากเรามีที่ดินใช้เงินไม่เกิน 500,000 ก็ได้หมดนี่เลย